กราบนมัสการพระคุณเจ้า เรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉัน ดร.ลำพองกลมกูล รักษาการผู้อำนวยการศูนย์วิจัยสารสนเทศและบริการวิชาการศูนย์อาเซียนศึกษา มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วันนี้ได้มีโอกาสนำพาทุกท่านนะคะ มาทำความรู้จักกับผู้บริหารนะคะ ของมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เนื่องในโอกาสพิธีประสาทปริญญาของมหาวิทยาลัย ประจำปี 2564 ค่ะนะคะ จะเห็นได้ว่าวันนี้นะคะเรามีผู้บริหารนะคะของมหาวิทยาลัยนะคะมา อยู่ด้านหน้าของดิฉันนะคะ ซึ่งทุกท่านนะคะเป็นผู้ที่มีความรู้ในเรื่องของการบริหารงานนะคะ ผ่านประสบการณ์การบริหารงานหลักสูตรต่างๆนะคะ รวมทั้งเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรนะคะ ทั้งในทุกระดับการศึกษานะคะ ทุกท่านมาจากมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่นค่ะนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะท่านอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะนะคะแต่ละท่านนะคะ เดี๋ยวเราอยากจะทราบเรื่องของชื่อเสียงเรียงนามประวัติ แล้วก็วิธีการบริหารงาน รูปแบบการบริหารงานของหลักสูตร ในแต่ละหลักสูตรของแต่ละท่านนะคะ ว่าเป็นอย่างไรเราจะเริ่มต้นจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วิทยาทองดีค่ะ ท่านอาจารย์คะนะคะ ท่านอาจารย์เป็นผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการทั่วไปด้วยนะคะ ก็จะให้ท่านได้เล่าถึงนะคะประสบการณ์การบริหารงาน หลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นในวิทยาเขตนะคะ ตั้งแต่ท่านอาจารย์เข้ารับตำแหน่งจนถึงตอนนี้นะคะ ว่ามีความโดดเด่นมีลักษณะของการทำงานเป็นอย่างไรบ้างค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณท่านพิธีกร ก็ผมเป็น ผู้ช่วยอธิการบดีมา น่าจะเข้าปีที่ 9 นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นอาจารย์ประจำหลักสูตร เป็นประธานหลักสูตร สายครุศาสตร์ปริญญาตรีมา 2 วาระ ปัจจุบันก็เป็นผู้อำนวยการหลักสูตรครุศาสตร์มหาบัณฑิต และครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาการสอนสังคมศึกษามาได้ 3 ปีมานี้แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ในส่วนของบทบาทผู้ช่วยอธิการบดี ขอนแก่น ก็มีความเป็นเอกภาพในการบริหารจัดการ มีผู้นำที่ มีการบริหารแบบธรรมาภิบาล
ค่ะท่านอาจารย์
การร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมพัฒนานำสู่การปฏิบัติ จะเป็นไปตามหลักของการธรรมาภิบาล
ค่ะ
นั่นคือท่านเจ้าคุณรองอธิการบดี ท่านเจ้าคุณพระโสพลพัฒนาบดิตให้โอกาส บุคลากรทุกส่วนงานที่เป็นผู้บริหารระดับสูงระดับกลางระดับล่าง และทำงานอย่างเต็มที่ นะครับได้มีบทบาทในการทำงาน
ค่ะ
แล้วก็ขบวนการทำงานคือร่วมคิดร่วมทำร่วมพัฒนาสู่การปฏิบัติให้เป็นเอกภาพ
ค่ะ
สำคัญมาก แล้วก็จุดเด่นของขอนแก่นก็คือ ผู้บริหารเนี่ย มีปฏิปทาน่าเลื่อมใส มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล
ค่ะ
อยู่ในหัวใจของบุคลากรผู้ใต้บังคับบัญชา คือทุกท่านให้ความเคารพในเชิงบริหารให้ความเคารพในเชิงปฏิปทาน่าเลื่อมใส แล้วก็ทำงานเป็นทีม
ค่ะ
การบริหารจัดการทุกส่วนงานผู้บริหารต้องรับทราบ ในบอร์ดต่างๆแล้วก็ให้เกียรติผู้บังคับบัญชาให้เกียรติผู้ใต้บังคับบัญชา ให้กำลังใจ ผู้ใต้บังคับบัญชามาโดยตลอด
ค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
นะครับ คือความเป็นผู้นำที่ผู้ผมให้ความเคารพมาก
ค่ะ
การบริหารหลักสูตรต่างๆประธานหลักสูตรก็ดีผู้อำนวยการหลักสูตรก็ดีก็ได้รับการคัดสรร โดยท่านเจ้าคุณรองอธิการบดีจะเป็นผู้ที่ให้แสดงวิสัยทัศน์
ค่ะ
ว่าถ้าจะเป็นประธานหลักสูตรจะเป็นผู้อำนวยการหลักสูตร นะมีหลักการมีนโยบายมีแนวคิดอย่างไร ก็จะผ่านกระบวนการคัดกรองมาอย่างนี้
ค่ะ
จึงทำให้แต่ละปีก็มีบัณฑิตสำเร็จการศึกษา จำนวนมาก
ขอสอบถามหน่อยค่ะปีนี้ประมาณเท่าไหร่คะ
ใน ปีนี้ ทั้งหมด 414 รูปคน
โอ้ค่ะ
แยกเป็นปริญญาตรี 296 ปริญญาโท 78 ปริญญาเอก 50 รูปคน
ค่ะท่านอาจารย์
มาจาก 4 คณะครบเลยครับ
ค่ะ ค่ะนะคะถือว่าเป็นความสำเร็จนะคะของการบริหารงานที่เราทำให้ปริมาณของบัณฑิตเนี่ยนะคะเพิ่มขึ้นมากขึ้นทุกปีทุกปีใช่ไหมคะรวมทั้งตัวนิสิตใหม่ด้วยใช่ไหมคะที่จะเข้ามา
ก็ถ้าพูดถึงเชิงปริมาณเนี่ยถ้าเป็นระดับปริญญาตรีก็เป็นไปตามสถานการณ์
ค่ะ อ๋อค่ะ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 
ลดลงบ้างแต่ว่าปริญญาโทและปริญญาเอกเพิ่มขึ้น
นานไงคะนะคะก็ถือว่านั่นหมายความว่าหลักสูตรต่างๆเนี่ยก็คือมีการพัฒนานะคะในเรื่องของหลักสูตรที่ในระดับบัณฑิตศึกษานะคะปริญญาโทปริญญาเอกนะคะมีผู้สนใจเพราะว่าสามารถเปิดให้ทุกสาขาอาชีพนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นมีทั้งในเวลาราชการและนอกเวลาราชการด้วยใช่ไหมคะอย่างนี้เดี๋ยวเราลองไปถามท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนิเทศนะคะสนั่นนารีซึ่งท่านเป็นผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิชาการนะคะท่านก็จะให้ข้อมูลพวกเรานะคะในเรื่องของการบริหารงานวิชาการของวิทยาเขตนะคะท่านอาจารย์เชิญค่ะ
ครับ
ครับขอบคุณ
ค่ะ
อาจารย์ผอ.ดร.ลำพองนะครับผู้ดำเนินรายการนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณ เดชพระคุณรองอธิการบดีฝ่ายประชาสัมพันธ์และเผยแผ่นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พระครูโสพลพุทธิศาสตร์ให้โอกาสพวกเราได้มาร่วมรายการ ดีๆนะครับ ใน background หรือประวัติผมเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นพุทธศาสตร์บัณฑิต
ค่ะ
สาขาวิชาปรัชญา
ค่ะอาจารย์ค่ะ
เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
ค่ะ
เป็นรุ่นที่38นะครับของมจรขอนแก่นแล้วก็เป็นรุ่นที่3ของมจรขอนแก่นนะครับ
ค่ะ
ขณะที่เรียนหนังสือก็ทำกิจกรรมทำอะไรทุกอย่างหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ มีโอกาสไปเรียนต่อที่อินเดีย นะครับก็ กลับมาก็ทำงานมหาวิทยาลัยเอกชนอยู่9ปีในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักการศึกษาทั่วไปแล้วก็มีโอกาสเข้ามาที่มจรปี
ค่ะ
2549 นะครับแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย ก็ทำงานกับมจรขอนแก่นนะครับปี 38ถึง40เป็นเลขานุการพุทธศาสตร์เป็นอาจารย์ประจำหลักสูตร
ค่ะ
ของด้านพุทธศาสตร์สอนด้านปรัชญา
ค่ะ ค่ะ
นะครับพอกลับมาปี 49เนี่ยก็ได้ทำงานตั้งแต่เป็นรักษาการผู้ หัวหน้า ฝ่ายวิเคราะห์นโยบายและแผนมาเป็นรองผู้อำนวยการสำนักวิชาการเป็นรองผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์ขอนแก่นแล้วก็มาตำแหน่งปัจจุบันก็คือผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิชาการ
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นงานผมก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริหารงานวิชาการ
ค่ะ
นะครับแล้วก็งานหลักอีก2งานก็คืองาน วิจัยแล้วก็งานประกันคุณภาพนะครับเพราะนั้น
ค่ะ
งานประกันคุณภาพมันมีข้อดีอย่างหนึ่งมันทำให้ผมได้เชื่อมโยงกับทุกสำนัก
ค่ะค่ะ
ทุกส่วนงานทุกหลักสูตรเพราะว่าเป็นงานที่จะต้องกำกับติดตามแล้วก็ดูแลเรื่องของคุณภาพเพราะฉะนั้นการทำแผนก็ดีแผนพัฒนาคุณภาพก็ดีการทำรายงานประจำปีก็ดี
ค่ะ ค่ะเหมือน ค่ะ
การจัดการความรู้ก็ดีรวมถึงการบริหารความเสี่ยงก็ดีในทุกๆเรื่อง
ค่ะ
นะครับตลอดถึงการให้ความรู้ต่างๆกับนิสิตเนี่ยก็มีส่วนร่วมมากเลยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
หลักการทำงานก็จะคล้ายๆกับท่านผู้ช่วยกิจการทั่วไปก็คือ การทำงานเน้นการมีส่วนร่วม
ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะ
แล้วเราจะไม่ทำงานในลักษณะว่าเพียงแค่สื่อสารออกไปแล้วขอให้ได้งานกลับมา
ค่ะ
แต่ว่าเราจะร่วมมือกันทำ
ค่ะ
ลงมือทำ
ค่ะ
ลงมือปฏิบัติด้วยกัน
ค่ะ
แรกๆเนี่ย10 ปี 15 ปีที่ผ่านมารองอธิการบดีท่านต้องเหนื่อยมานั่งหัวโต๊ะติดตามงานอะไรต่างๆนานาแต่ว่าหลังจากนั้นมาเนี่ยนะครับเราก็เรียนรู้ถอดบทเรียนเราทำงานมีส่วนร่วมกันมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะได้แชร์ประสบการณ์ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เหมือนการจัดการความรู้ครับ
ค่ะ
ก็เลยทำให้งานบริหารของเรามันมีความสุขเพราะทุกคนได้ แบ่งปันกันไม่มีใครเก่งไม่มีใครมีความสามารถมากน้อยกว่ากันแต่ทุกคนก็คือเรียนรู้ร่วมกันอันนี้ในส่วนของงานบริหารครับผมครับ
อืมค่ะอาจารย์ค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วอีกในบทบาทหนึ่งขอถามต่อเลยนะคะในบทบาทของอาจารย์ประจำหลักสูตรล่ะคะ
ครับผม
ค่ะ
ในส่วนของการเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรเนี่ยแน่นอนเลยก็คือผมคิดว่าอาจารย์ทุกหลักสูตรเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดเป้าหมายก็คือทำยังไงจะให้ลูกศิษย์เรียนจบ
ค่ะ
อันนี้คือในแง่ของ Product ของเราต้องออกไปสู่ตลาด
ค่ะ
แต่ว่ามากกว่านั้นมจร ผมว่าทุกแห่งและทั่วประเทศ ไม่ใช่เพียงแค่อยากให้ลูกศิษย์เรียนจบเท่านั้น แต่ว่าทำยังไงลูกศิษย์นอกจากจะเรียนจบแล้วจะเป็นคนดี เป็นคนเก่ง
ค่ะ ค่ะ
เป็นคนมีคุณธรรม เป็นคนมีจิตอาสาพัฒนาสังคม เพราะฉะนั้น หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิตหรือหลายๆหลักสูตรเนี่ย
ค่ะ
โดยเฉพาะหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิตที่ผมดูแลร่วมกับท่านประธานหลักสูตรนะครับแล้วก็อาจารย์ประจำหลักสูตรเนี่ยเราเน้นว่าเราจะต้องไปทำการเรียนรู้กับชุมชน
ค่ะ อืมค่ะ
พวกเรา MOU กับชุมชนนะอาจารย์มีการลงนาม
ค่ะค่ะ
MOU กับชุมชนด้วย
ค่ะ
แล้วผลงานของหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิตเชื่อมโยงกับผลงานด้านบริการวิชาการ
โอ้ค่ะดีมากเลยค่ะ
และการทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมระดับวิทยาเขตด้วย
ค่ะ
ทำให้งานประกันคุณภาพเนี่ยนอกเหนือจากหลักสูตรจะประสบความสำเร็จแล้ว ยังเป็นความสำเร็จภาพรวมของมหาวิทยาลัยของวิทยาเขตด้วย
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดเรากล้ายืนยันได้เลยว่านี่คือ คำพูดของเจ้าคุณรองอธิการบดีวิทยาเขตขอนแก่นรองศาสตราจารย์ดร.พระโสภณพัฒนบัณฑิต
ค่ะ
รองอธิการบดีวิทยาเขตขอนแก่นรองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นท่านพูดอยู่เสมอเลยว่า ปริญญาทำให้มีงานทำกิจกรรมทำให้มีงานเป็น อันนี้คือการเรียนแบบบูรณาการ
ค่ะ
ทั้งความเป็นนักวิชาการแล้วก็เป็นนักปฏิบัติเพราะฉะนั้นจึงเชื่อมั่นว่าทุกหลักสูตรไม่ใช่เฉพาะหลักสูตรของรัฐประศาสตร์นะครับทุกหลักสูตรนี่คือเน้นเรื่องของการปฏิบัติแล้วก็วิชาการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ควบคู่กันไปครับก็ทำให้เรามีความมั่นใจว่าผลลัพธ์ของมจรเนี่ยทุกแห่งทั่วประเทศรวมถึงวิทยาเขตขอนแก่นด้วย
ค่ะ ค่ะ
เป็นผลผลิตที่มีคุณภาพครับท่านวิทยากรท่านพิธีกรครับ
ค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นมุมมองในส่วนของหลักสูตรทางพระพุทธศาสนาและก็รัฐประศาสนศาสตร์นะคะเราลองมาดูหลักสูตรอีกหลักสูตรหนึ่งนะคะหลักสูตรที่จะผลิตครูหรือผู้บริหารสถานศึกษาใช่ไหมคะนะคะของท่านอาจารย์ดรสุนทรสายคำนะคะว่ามีการบริหารจัดการภายในหลักสูตรอย่างไรที่ผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพไปสู่สังคมนะคะค่ะเรียนเชิญค่ะท่านอาจารย์
ครับ
ครับขอบคุณท่านพิธีกรนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของหลักสูตร ครุศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาพุทธบริหารการศึกษานะครับ ซึ่งตัวกับผมดร.สุนทรสายคำเป็นผู้อำนวยการอยู่นะครับ ก็ต้องขอเรียนอย่างนี้เลยนะครับว่าผมได้รับความเมตตาจากผู้บริหารทางมจรวิทยาเขตขอนแก่น
ค่ะ
แล้วก็บริหารส่วนกลางนะครับ ให้มาได้ทุนการศึกษามาเรียนก่อนนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ปี
อ๋อค่ะค่ะ
2555 นะครับ ได้ทุนการศึกษามาเรียนพุทธบริหารการศึกษาปริญญาเอกรุ่นที่2นะครับ แล้วก็สำเร็จการศึกษาปี
ค่ะ
2559 ซึ่งก็เป็นพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตรุ่นที่
ค่ะอาจารย์
12 ของมจรพอดีนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ได้ดูแลหลักสูตรนะครับ ดูแลหลักสูตรแล้วก็ได้ขึ้นมาเป็นผู้อำนวยการหลักสูตร ก็จะเน้นในเรื่องของนโยบายนะครับ นโยบายของ
ค่ะ
มหาวิทยาลัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพันธกิจของมหาวิทยาลัยตาม 4 พันธกิจ
ค่ะ
นอกจากนี้หลักสูตรของเราเนี่ยเป็นหลักสูตรที่จะต้องเชื่อมโยงกับหน่วยงานมาตรฐานภายนอกก็คือครุสภาด้วยนะครับ
ใช่ค่ะค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้น เราต้องมีทั้งมาตรฐานของหลักสูตร มาตรฐานการผลิต และก็มาตรฐานบัณฑิต
ค่ะ
จะต้องผ่านมาตรฐานก่อน
ค่ะ
ถึงจะทำให้เปิดการศึกษาได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะ ผมก็จะนำแนวนโยบายทั้งสองส่วนนี้มาบูรณาการ
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางวิทยาเขตขอนแก่นเนี่ยมีแผนที่ 11 ที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นการจัดการศึกษาและเผยแผ่พระพุทธศาสนาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภูมิภาคอินโดจีน
อ๋อค่ะ
Education, Origins and Buddhism Propagation in the Northeast of Thailand and Indochina Region
Very good <laughs> ค่ะโอเค
นะครับ อันนี้ก็เป็นนโยบายของเจ้าคุณรองอธิการบดีท่าน
ค่ะ
รองศาสตราจารย์ดร.พระโสภณพัฒนบัณฑิตนะครับ แล้วก็ผู้บริหารท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พิทยาทองดี
ค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นิเทศสนั่นนารี ซึ่งเป็นผู้บริหารระดับสูงทำให้มีการขับเคลื่อนทั้งในด้านของนโยบายที่เป็นเชิงของสกอ.ด้วย ของคุรุสภาด้วยของคณะสงฆ์ด้วยนะครับก็เลยทำให้หลักสูตรเราค่อนข้างจะเป็นที่โดดเด่น
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ในแต่ละปีนี้ก็จะมีคนที่มาสมัครเกินเป้านะครับ เกินเป้านะครับ
โอ้โหจริงๆแล้วครุสภาเนี่ยนะคะเขามีข้อจำกัดนะคะจำนวนของ
ใช่ใช่ครับ
นิสิตแต่ละห้องใช่ไหมคะแต่ต้องคัดออกใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ ต้องคัดออกนะครับ
<laughs> นะคะค่ะ
นะครับ ในปีนี้อันนี้ข
ค่ะ
อ ปีนี้ก็สมัครมาแล้วนะครับ วันนี้ก็ยอด
ค่ะ รับสมัครแล้วใช่ไหมคะ
เฉพาะครุศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาพุทธบริหารการศึกษาตอนนี้เข้ามา8รายแล้วนะครับ
โอ้โหโอ้โหค่ะค่ะ
สมัครออนไลน์มา 8 แล้ว ซึ่งเรานับได้จริงๆแค่
อ๋อค่ะค่ะอาจารย์ค่ะอาจารย์
25 ปีที่ผ่านมานี่สมัครมา 52 ปีก่อนหน้านั้นก็
ค่ะ
70 นะครับ
โอ้ popular มากค่ะอาจารย์ค่ะค่ะ
เพราะนั้นก็ถือว่าเป็นหลักสูตรที่
ใช่
ค่อนข้างจะเป็นที่นิยมครับ
ค่ะค่ะมีทิศทางที่จะเปิดระดับปริญญาเอกไหมคะ
อ๋อปริญญาเอกตอนนี้เราเปิดไปได้ 3 ปีแล้วอาจารย์
อ๋อโอเคอ๋อของอาจารย์ดูแลปริญญาโทใช่ไหมคะอ๋อโอเคค่ะ
นะครับ ของปริญญาโทนะครับก่อนหน้านี้ก็ผมก็รักษาการผู้อำนวยการหลักสูตรระดับปริญญาเอกด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ปีนี้ก็มีการแต่งตั้งผู้อำนวยการที่ชัดเจนแล้ว
อื มค่ะ
ก็รุ่น ปีนี้เป็นรุ่นที่ 3 ที่รับเข้ามานะครับ
ค่ะ
รุ่นแรกก็คาดว่าจะจบใน31 มีนาคมนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณนะคะท่านอาจารย์ดรสุนทรสายคำนะคะที่ แลกเปลี่ยนในเรื่องของประสบการณ์การบริหารงานนะคะของสาขาทางด้านคณะครุศาสตร์ต่อไปค่ะเป็นอีกสาขาที่สำคัญมากๆเลยนะคะก็คือสาขาวิชาปรัชญานะคะเราจะพูดคุยกับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจักรพันธ์ วงศ์พรพวรรณนะคะซึ่งท่านก็เป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรสาขาวิชาปรัชญานะคะท่านอาจารย์ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ได้ เล่าถึงนะคะการบริหารงานการจัดการเรียนการสอนภายในหลักสูตรค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับขอบคุณท่านพิธีกรนะครับอาจารย์ดรลำพอง ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจักรพันธ์วงศ์พรพวันนะครับเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตร พุทธศาสตร์มหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชาปรัชญา เป็นที่สังเกตว่าที่วิทยาเขตขอนแก่นของเรานี้ถ้าพูดถึงวิชาพุทธศาสนาและปรัชญาถือว่าเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่ง เราจะเห็นได้ว่าระดับปริญญาตรีโทเอกนี่
ค่ะ
มีทั้งพุทธศาสนาและปรัชญาโดยเฉพาะสาขาวิชาปรัชญานั้นเรามีทั้งปริญญาตรี ปริญญาโทและปริญญาเอก
ค่ะ
ทุกปีที่ผ่านมานี่สาขาวิชาปรัชญานี่ทั้งในระดับปริญญาตรีโทและเอกนี่จะมีนิสิตมาสมัครเข้าศึกษานี่ไม่ขาดนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหลักสูตรปริญญาโทนี่อย่างที่ปี 63 ที่ผ่านมานี่ก็ประมาณ
ค่ะ
15 รูปคน
ค่ะ
และในระดับปริญญาเอกนี่ก็คือ 15 รูปคนเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะอาจารย์
เราจะเห็นได้ว่าในเรื่องการบริหารหลักสูตรทางด้านปรัชญาซึ่งถือว่า เป็นสาขาวิชาสำคัญของมหาวิทยาลัย
ค่ะ
เราบอกได้ว่าถือว่าเป็นสาขาวิชาหลัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการบริหารทั้ง3หลักสูตรนี่ เราจะบูรณาการเข้าด้วยกันนั่นก็หมายถึงว่าถึงแม้ว่าเราจะมีทั้ง3หลักสูตรก็คือระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนี่ครูบาอาจารย์ทุกหลักสูตรนี่ จะลงมาช่วยในการบรรยาย เป็นนโยบายของผู้บริหารระดับสูงก็คือท่านรองศาสตราจารย์ดร.ประโสพลพัฒนบัณฑิต
ค่ะ
ท่านอยากให้ท่านอาจารย์ระดับปริญญาโทปริญญาเอกลงมาช่วยสอนในระดับปริญญาตรีด้วย
ค่ะ
ตรงนี้มันเป็นจุดแข็ง
อืม
คำว่าจุดแข็งในที่นี้ก็คือว่าอย่างน้อยที่สุดก็คือเราได้เตรียมการผู้ที่จะสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีนั่นก็คือรู้ครูบาอาจารย์ในระดับปริญญาโทปริญญาเอกด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะได้กลุ่มนิสิตส่วนนี้อีกส่วนหนึ่งขึ้นไปและกลุ่มข้างนอกอีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ฉะนั้นเราจะสังเกตได้ว่า สาขาวิชาปรัชญาของเรานี้จะมีนิสิตมาเข้าศึกษาไม่ได้ขาดเลย
อืมค่ะ
นะครับเป็นที่พอใจของทุกปี
ค่ะ
ทีนี้ถ้าพูดถึงสาขาวิชาปรัชญานี่ เราก็ต้องยอมรับว่าเป็นสาขาวิชาหนึ่งเนี่ยที่มันเป็นการสร้างนวัตกรรมทางด้านความคิดซึ่งถือว่าเป็น
ค่ะ
ความสำคัญมากนั้นก็แปลว่าในทุกสาขา3สาขาเนี่ยไม่3หลักสูตรเนี่ย โดยภาพรวมจริงๆนี่ผู้ที่เข้ามาศึกษา ในวิทยาเขตของแก่นนี่ถ้าเราจะพูดถึงแก่นที่เราจะบรรยายให้นิสิตนี่ได้เข้าใจได้รับทราบ ในเนื้อหาแล้วไปใช้ในเชิงปฏิบัติได้ นั้นก็แปลว่านิสิตนะครับระดับปริญญาโทโดยเฉพาะเราเน้นปริญญาโทปริญญาเอกนี่ เขาต้องสรุปเป็น
ค่ะ
ประการหนึ่งนั้นก็แปลว่าเขาอ่านหนังสือมาทั้งเล่มหรือเล่มใหญ่ๆ
อืม
อย่างเช่นเราสอนในบทวิชาหนังสือนั่นก็แปลว่าเราจะสอนให้เขานี่อ่านหนังสือทั้งเล่ม
ค่ะ
เหมือนกลืนเข้าไปแล้วคายออกมา
ค่ะ
ลักษณะของการคายออกมานี่ก็คือนิสิต ทางด้านปรัชญานี้ที่วิทยาเขตขอนแก่นนี้จะต้องเป็นจะต้องเข้าใจในเรื่องการสรุป
ค่ะ
นี่ถือว่าเป็นความรู้ชั้นแรกของนิสิตทางปรัชญาของเราที่แสดงความเป็นตัวตนของเขาออกมาในเชิงวิชาการ
ค่ะ ค่ะ เป็นแนวลักษณะการสังเคราะห์ออกมาใช่ไหมคะ
อย่างครับมันจะเป็นบันได
อ๋อค่ะ
จากสรุปแล้วจะไปสู่ขั้นบันไดหนึ่งนั่นก็คือวิเคราะห์
อ่า อ๋อวิเคราะห์ก่อนค่ะ
ลักษณะวิเคราะห์นั่นก็หมายถึงว่านิสิตนี้ต้องเข้าใจในกระบวนการแยกแยะ
ค่ะ
ในวิชาการส่วนนั้นว่าส่วนไหนว่าด้วยเรื่องอะไรบ้างอย่างเช่นเรายก ถึงพูดถึงขันธ์ห้าใช่ไหมครับในตัวของเรา
ค่ะ ค่ะ
เราก็สามารถแยกออกได้เป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
ค่ะ
จากวิเคราะห์แล้วนี่เราจะสอนให้นิสิตนี่ขึ้นไปอีก step หนึ่งก็คือสังเคราะห์
ค่ะอืม
ภายในการสังเคราะห์เป็นเรื่องของการรวมใช่ไหมครับเหมือนส้มตำส้มหนึ่งนี่
ค่ะ อ่า
ท่านอาจารย์ดร.ลำพองเนี่ยไปทานส้มตำเฮ้ยอร่อยจังแต่ท่านอาจารย์เราจะสอนให้นิสิตว่าในส้มตำนี่มันมีอะไรบ้างแยกออก
ค่ะ ค่ะ
แล้ววันหนึ่งเนี่ยอาจารย์ลำพองนี่อยากจะทานส้มตำแล้วก็สามารถเอาสิ่งที่แยกแยะนี่มา ตำนะครับมารวมเป็นการสังเคราะห์ให้มันอร่อยเท่าเดิมหรืออร่อยมากกว่าเขาอีก
เป็นสูตรของดรลำพองใช่ไหม
เป็นสูตรใช่ครับนี่ผมกำลังพูดถึงวิธีการสังเคราะห์
ค่ะ
จากสังเคราะห์นี่ยังไม่พอนิสิตทางด้านปรัชญาในระดับปริญญาโทไปอีกต้องเรียนรู้ไปอีกก็คือลักษณะของการวิจารณ์
ค่ะ ค่ะอืมวิจัยค่ะ
เห็นไหมครับลักษณะของการวิจารณ์นี่ก็คือคนที่จะเข้าถึงเขาเรียกหัวใจของการวิจารณ์นี่ต้องเป็นความรู้ที่มีความชำนาญ
วิจารณ์นะคะ ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆพวกครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่เขา
อ๋อ
อ่านหนังสือจนแต่เขาสามารถวิจารณ์แนวความคิดโน่นนี่ได้
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
แต่ก็ขึ้นอยู่กับภูมิปัญญาแต่นิสิตระดับปริญญาต้องรู้ในเรื่องการวิจารณ์และนำไป
สรุป ค่ะ ก็คือจะมีอะไรนะคะอาจารย์วีวิเคราะห์สังเคราะห์แล้วก็วิจารณ์
วิจารณ์และนำไปสู่ความรู้ระดับสูงสุดตามทัศนะของผมนะ
ค่ะ
นั่นก็คือการวิพากษ์
วิอะไรนะคะ วิพาทวิธีนั่นเองนะคะ
หรือวิพากษ์วิธี
ค่ะใช่
นั้นก็แปลว่าตรงนี้โดยภาพรวมๆนิสิตทางปรัชญาจะต้องวิพากษ์เป็นวิจารณ์แล้วก็ต้อง
ค่ะ ค่ะ
รู้จักวิพากษ์เพราะฉะนั้นลักษณะการวิพากษ์ก็คือว่าวิจารณ์เขาต้องเป็นผู้ที่หาจุดอ่อนจุดแข็ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาเติมมาเสริมจุดที่ตัวเองวิจารณ์นั้นได้เขาเรียกว่าการวิพากษ์
ค่ะ ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะคะที่ท่านอาจารย์ได้ทำให้นิสิต
ครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะพูดตรงนี้อีกนิดหนึ่งนั่นก็หมายถึงว่าเพื่อจะนำนิสิตของเราผู้ที่เรียนในระดับปริญญาโดยเฉพาะปริญญาโทไปเอกนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นำไปสู่สิ่งสามสิ่ง
ค่ะ
นั่นก็คือความจริง
ค่ะ
ความงาม
ค่ะ
และความดี
ค่ะ
ความจริงก็คือเป็นด้านในพี่ปรัชญาความงามก็คือทางด้านสุริยศาสตร์
ใช่ค่ะ ค่ะ
และความดีก็คือเป็นด้านจริยศาสตร์
โอ้ค่ะ
แล้วบูรณาการนวัตกรรมเหล่านี้ลงมาเป็นสิ่งความคิดเป็นรูปธรรมขึ้นมา
ค่ะนะคะ
นี่โดยภาพรวมๆของ
ค่ะ
นิสิต
ค่ะ
ที่ปรัชญาที่จะต้องเข้าใจไม่มากก็น้อยแล้วแต่ภูมิปัญญาของท่านเหล่านั้น
จากที่ ค่ะ อย่างนี้นะคะต้องใครสนใจอยากเรียนปรัชญานะคะเชิญที่วิทยาเขตขอนแก่นนะคะมีครูบาอาจารย์ที่มีความลุ่มลึกในเรื่องของการจัดกิจกรรมหรือกระบวนการจัดการเรียนการสอนนะคะก็นะคะทั้งเรื่องของการบริหารงานอะไรต่างๆนะคะ
ครับผม ใช่ครับ
Let me summary in English a little bit. Today I have the opportunity to interview all the administrators from Khon Kaen Campus MCU that Come and share us about the content related to the curriculum, the content of administrators and management in campus, and also he อาจารย์ดร Assistant Dr. Witthaya Thongdee had provided us about the knowledge based on the collaborative working, and Assistant Professor Dr. Nitesnan Nari have shared that about the contents of knowledge management KM in terms of working together, and the Dr. Sunthorn Saikam has shared us about how to manage in the faculties of education in Buddhist administration courses in a master degree. Especially at the end, we have got the good opportunity to listen Assistant Dr. Chakkapan Wongpornpawan, who share about the step of teaching philosophy in terms of the core subjects of the MCU. That is the highlights as well that I would like to share to you all for this interview guideline. So thank you very much to all administrator for this occasion. ค่ะนี่ก็เป็นการสัมภาษณ์นะคะของคณะท่านผู้บริหารนะคะจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะคะของวิทยาเขตขอนแก่นนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ร่วมมาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆนะคะในช่วงโอกาสนี้ในพิธีประสาทปริญญานะคะของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในปี 2564 นะคะในระหว่างวันที่ 11-12 ธันวาคม 2564 นี้นะคะดิฉันดร.ลำพองกลมกูลรักษาการผู้อำนวยการส่วนวิจัยสารสนเทศและบริการวิชาการศูนย์อาเซียนศึกษามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะหวังว่าจะได้พบกับทุกท่านอีกครั้งในโอกาสต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ